จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับมอบนโยบายการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนค่ะ นางสาวนุชนาประทีปธีรานันท์ นางสลันพัฒน์ประโมทกะ นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์ และนายประทีปกามิตี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมหารือการขับเคลื่อนนโยบายการขจัดความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ห้องประชุมมหาธาตุชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมหารือ ผ่านระบบวิดีโอทางไกล จากห้องประชุมราชบพิตรชั้น 5 อาคารดำรงราชานุสรณ์กระทรวงมหาดไทยค่ะ สำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นได้มีคำสั่งเรื่องจัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือสจพอย.เพื่ออำนวยการขจัดปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน โดยมีคณะกรรมการทั้งภาครัฐ ผู้แทนภาคประชาชน ประชาสังคม ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นคณะกรรมการ มีอำนาจหน้าที่บริหารจัดการกำหนดแนวทางเพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน โดยใช้ข้อมูลจากระบบการพัฒนาคนแบบชี้เป้า เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมกับการพัฒนาคนในทุกช่วงวัย ติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานของส่วนราชการและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัด ตลอดจนรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรคให้กับศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรได้รับทราบต่อไปค่ะ